ค้นพบวิธีสร้างความสุขในวัยชราด้วยการมองโลกในแง่ดีและการเชื่อมต่อกับคนรอบข้าง ในชีวิตของเรานอกจากความสำเร็จทางวัตถุหรือความเจริญก้าวหน้าแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการเติมเต็มความสุขและความหมาย ในช่วงวัยชราคือ ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างถ้าหากเราได้ลองย้อนคืนไปดูชีวิตของผู้สูงอายุเราจะพบว่าความสุขนั้นไม่ได้มาจากเงินทองหรือสมบัติเท่านั้น แต่เป็นผลมาจากการมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่น และเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรักอย่างแท้จริง การเชื่อมโยงกับคนรอบข้างจึงเปรียบเสมือนเสาหลักสำคัญที่คอยสนับสนุนให้เราได้มีความสุขแม้ในยามแก่เฒ่า หลายท่านอาจคิดว่าสังคมในปัจจุบันขาดความใกล้ชิด และความเอื้ออาทร แต่ด้วยความจริงแล้วความสัมพันธ์ยังคงสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และเติมเต็มชีวิตได้เสมอในทุกช่วงวัยยิ่งเมื่ออายุมากขึ้น เราอาจจะพบว่าความสัมพันธ์กลายเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว ไม่ว่างเปล่า แต่กลับเป็นเหมือนพลังงานบวกที่ผลักดันให้ร่างกายและจิตใจของเรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่าและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกวัน จากหลายการศึกษาได้แสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่รักษาความสัมพันธ์ที่ดีจะมีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพทางใจ และกายดีกว่าคนที่อยู่โดดเดี่ยวอย่างมาก ความสัมพันธ์เหล่านั้นเป็นเสมือนของขวัญที่ช่วยให้จิตใจเรารู้สึกอุ่นใจและปลอดภัย นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียด และภาวะซึมเศร้าที่อาจจะเข้ามาเยือนในช่วงวัยชราอีกด้วยในทางจิตวิทยาการเข้าใจ และรู้สึกเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น สามารถนำไปสู่ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกพึงพอใจและสุขใจได้ในทุกช่วงอายุ แต่ความสัมพันธ์ดีๆ ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการมีภรรยาหรือสามีเพียงอย่างเดียว ยังรวมถึงเพื่อนเก่าแฟนปัจจุบัน สมาชิกครอบครัวหรือแม้แต่การเป็นอาสาสมัครในชุมชน ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมาย และสามารถส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่น ได้ความสัมพันธ์ที่ดี จึงเป็นเส้นด้ายบางๆที่เชื่อมโยงเราไว้กับคนรอบข้างในรูปแบบที่ต่างกันไปตามแต่ละบุคคลมันเป็นเช่นสายใยที่เราสร้างขึ้นด้วยความเข้าใจและความรู้สึกจริงใจ ไม่ใช่แค่เพียงการพูดคุย หรือพบปะกันเท่านั้นแต่เป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งและเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง ในที่สุดแล้วความสุขบนวัยชราไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินทอง หรือทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้แต่มันอยู่ที่คุณภาพของความสัมพันธ์ที่คุณสร้างขึ้นในแต่ละวันความใกล้ชิด และความเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นทั้งเสน่ห์และพลังขับเคลื่อนให้เรามีชีวิตที่เต็มเปี่ยม ด้วยความสุขและความหมาย ดังนั้นอย่ารอช้าเริ่มสร้างความสัมพันธ์ดีๆวันนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่การมีคนเคียงข้าง แต่มันคือการมอบความรัก และความเข้าใจ ให้แก่ตัวเองและคนรอบข้าง เพื่อวันข้างหน้า จะได้เต็มไปด้วยความสุข และความสงบในหัวใจในทุกช่วงวัยของชีวิตเรานั่นเอง ในชีวิตประจำวันของเรามักมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่เสมอบางครั้งมันอาจเป็นวิกฤต ที่ทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังกลายเป็นความทุกข์ที่ค่อยๆกัดกินใจเราอย่างเงียบๆแต่ที่จริงแล้ววิธีเปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นโอกาสนั้นอยู่ใกล้ตัวเราเพียงแค่เรามองโลกในแง่ดี และเปิดใจรับโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความยากลำบากเหล่านั้น การมองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายความว่า เราไม่สนใจความจริงหรือกลบเกลื่อนความรู้สึกแต่เป็นการเลือกที่จะมองหาด้านดีในทุกสถานการณ์มันเป็นศิลปะที่ช่วยให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วยใจที่แข็งแรงและมุมมองที่เป็นบวก ยิ่งเรามองโลกในแง่ดีมากเท่าไหร่ เราก็จะพบว่าโอกาสและความหวังไม่ไกลเกินเอื้อม เวลาที่เราประสบกับวิกฤตหัวใจของเรามักเต็มไปด้วยความกังวล และความหวาดกลัวถ้าเราโฟกัส กับความทุกข์โอกาสที่จะเห็นด้านบวกก็จะลดน้อยลงแต่ถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติมองเหตุการณ์นั้นเป็นความท้าทายที่เราจะเรียนรู้และเติบโตเราจะเริ่มเห็นว่าความยากลำบากไม่ใช่จุดจบแต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ ที่ดีงามกว่าเดิม การใช้พลังแห่งความคิดบวกเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสตัวอย่างเช่น เมื่อเราพบว่าตัวเองตกงานเราอาจรู้สึกหมดหวังแต่มองในอีกมุมหนึ่งนั่นคือโอกาสให้เราทบทวนถึงเส้นทางอาชีพของเราค้นหาความฝันที่อาจถูกมองข้ามไปและเปิดโอกาส ให้พัฒนาตนเอง ทั้งยังเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มเติม ซึ่งอาจนำไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม แน่นอนว่าการเปลี่ยนมุมมองนี้ไม่ได้ง่ายเสมอไปในช่วงเวลาที่เรารับรู้ถึงความทุกข์แต่สิ่งสำคัญคือการฝึกฝนให้เป็นนิสัยให้ความหวังและความเชื่อมั่นในตัวเองกลายเป็นเสาหลักที่ช่วยพยุงเราในช่วงไฟไหม้ของชีวิต เพราะเมื่อเรามีความคิดเชิงบวกคำพูดและการกระทำของเราจะเปลี่ยนไปตามนั้น การภาวนาการเขียนบันทึกความรู้สึกหรือแม้แต่การพูดคุยกับคนรอบข้างที่เข้าใจก็เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต บางครั้งโอกาสก็ซ่อนอยู่ในสถานการณ์เล็กน้อยที่เราอาจฝ่ายเสียใจก่อนเช่นการที่เราได้รับคำวิจารณ์ที่รุนแรงในที่ทำงานแต่หากเรามองอย่างเป็นกลางมานอก็เป็นโอกาสให้เราได้ประเมินตัวเองและปรับปรุงสิ่งที่ยังขาดแคลนเมื่อมองในแง่มุมนี้วิกฤตเปรียบเสมือนโครงสร้างที่รอให้เราปรับแต่งเปลี่ยนแปลงและเติบโตขึ้นในทางที่ดีกว่าเดิม สุดท้ายความหวังและความเชื่อมั่นในตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะเมื่อเรามีความหวังชีวิตก็มีพลังที่จะก้าวข้ามอุปสรรคไปทีละขั้นอย่างมั่นใจทุกๆความทุกข์ที่เราผ่านพ้นไปมันจะกลายเป็นบทเรียนอันมีค่าที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจและสร้างเส้นทางที่สดใส ในอนาคตของเราเองเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามความสามารถของใจเราในแง่ดีและความหวังเพราะมันคือพลังวิเศษที่จะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความสุขในทุกสถานการณ์ ในชีวิตของเราทุกวันเต็มไปด้วยเรื่องราวและความรู้สึกที่หลากหลายบางครั้งเราก็จมอยู่กับความวุ่นวายและความเครียดจนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้ตัวแค่เพียงเราหันมองและใส่ใจในสิ่งรอบตัว มันคือความรู้สึกของความขอบคุณที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นหัวใจที่เปิดรับและซึมซับสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่รู้จักขอบคุณในสิ่งเล็กๆก็จะดูเหมือนมีความสุขมากกว่าคนที่มองข้ามและไม่สนใจสิ่งรอบตัว การรู้คุณค่าของสิ่งเล็กน้อย เช่นรอยยิ้มของคนรอบข้างแดดอุ่นๆ ในเช้าวันใหม่ หรือแม้แต่ความสุขที่ได้มากินอาหารที่ชอบก็สามารถเติมเต็มหัวใจของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อการฝึกให้จิตใจเป็นธรรมชาติของความขอบคุณจะทำให้เรามองเห็นความสุขในชีวิตง่ายขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปและเราก้าวเข้าสู่ช่วงวัยชราความแตกต่างของความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรือความสมบูรณ์ทางวัตถุเสมอไปแต่มันเกี่ยวข้องกับวิธีที่เราใช้ชีวิต และแสดงออกถึงความรู้คุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ความขอบคุณ เป็นเหมือนเสน่ห์ที่ช่วยให้เรามองโลกในแง่ดี และมีความสุขได้ในทุกช่วงเวลาแม้ในวันที่เราอ่อนล้าหรือมีปัญหามันคือเสาหลักที่ทำให้ใจเราแข็งแรง ลองคิดดูสิในแต่ละวันคุณมีหลายโอกาสที่จะหยุดพัก และซึมซับความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัวเช่น การได้รับรอยยิ้มจากคนใกล้ชิดการชมดอกไม้บานในสวนการรับรู้ถึงสายลมเบาๆที่พัดผ่าน หรือการนึกถึงคนที่เรารักนี่คือสิ่งที่สร้างความอิ่มเอมใจ และทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมาย การใช้ชีวิตแบบรู้คุณค่าไม่ใช่แค่การมองหาแต่สิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเท่านั้น แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะซาบซึ้งและขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งเมื่อเราทำเช่นนี้ความสุขก็จะส่งผลต่อจิตใจเราในระยะยาวกลายเป็นวัยชราที่เต็มไปด้วยความสงบ และความสุขที่แท้จริง สุดท้ายนี้ลองให้ตัวเองฝึกฝน และนำความรู้คุณค่ามาใช้ในทุกวันชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างที่ใครหลายคนบอกว่าความสุขไม่ได้มาจากการมีมาก แต่คือการรู้จักพอและขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่สำหรับวัยชราเราอาจจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ในความสงบของจิตใจ และความสุขในความเรียบง่ายนี้แหละที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย และความสุขอย่างแท้จริง เคยสังเกตไหมว่าบางครั้งเรารู้สึกดี และมีพลังใจมากขึ้น เมื่อได้อยู่ร่วมกับผู้อื่น บางทีคำพูดเล็กๆ หรือรอยยิ้มจากเพื่อนก็สามารถเปลี่ยนวันที่แย่ๆให้กลายเป็นวันที่สดใสได้ในพริบตาเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกตามธรรมชาติ แต่มีพื้นฐานทางจิตวิทยาอยู่เบื้องหลัง การสร้างความเชื่อมโยงและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมีผลกระทบอย่างมาก ต่อความสุข และความเป็นอยู่ที่ดีของแต่ละคน หนึ่งในวิธีง่ายๆที่จะเสริมสร้างความรู้สึกนี้คือการจัดกิจกรรมสังสรรค์ เพื่อรวมกลุ่มกันลองนึกภาพง่ายๆว่าเป็นงานเลี้ยงเล็กๆที่ทุกคนมีโอกาสพูดคุยแชร์ประสบการณ์หรือแม้กระทั่งร้องเพลงร่วมกันไม่ใช่แค่ความสนุกสนานเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสให้เราได้เชื่อมโยงความรู้สึกและสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ นอกจากการจัดงานเล็กๆแล้วการสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองก็สำคัญ เช่นเลือกสถานที่ที่ไม่เป็นทางการจัดโต๊ะกลมๆเพื่อให้ทุกคนเห็นหน้าและพูดคุยกันได้อย่างเท่าเทียมการให้โอกาสทุกคนได้แสดงความคิดและความรู้สึกของตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ช่วยให้เกิดความเข้าใจการฟังอย่างตั้งใจและแสดงความสนใจต่อสิ่งที่ผู้อื่นบอกก็เสริมสร้างความใกล้ชิดและความไว้วางใจในกลุ่ม เคล็ดลับอีกอย่างที่สำคัญคือการเลือกกิจกรรมที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้อย่างเท่าเทียมเช่นเกมกลุ่มง่ายๆการทำอาหารด้วยกันการเล่าเรื่องราวใต้แสงเทียนหรือแม้กระทั่งกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นการวาดภาพทำงานฝีมือทั้งหมดนี้ช่วยให้บรรยากาศผ่อนคลายมากขึ้นและทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มจริงๆไม่ใช่แค่แขกเข้ามาเฉย ฮ่าฮ่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีความรู้สึกที่แท้จริง และเป็นธรรมชาติ เปิดใจให้กว้างรับฟัง และให้เกียรติ ซึ่งกันและกันเมื่อเราทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพันแบบนี้ตัวเราก็จะรู้สึกว่าสังคม เป็นที่ที่ปลอดภัยและอบอุ่นทำให้เกิดความสุขและสบายใจอย่างแท้จริง ในที่สุดแล้วการจัดกิจกรรมสังสรรค์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างความสนุกสนานชั่วคราว แต่เป็นการสร้างรากฐานของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ในระยะยาวปลุกไฟในใจของแต่ละคนให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสังคม หรือกลุ่มที่เขารัก และเมื่อความรู้สึกนั้นแข็งแรงและจริงใจแล้ว ไม่ว่าจะเจออะไรในชีวิตก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ ด้วยความรู้สึกที่มั่นคงและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังใจรวมทั้งความหวังที่จะเชื่อมต่อกับผู้อื่นอย่างไม่หยุดยั้ง ในช่วงที่เราเข้าสู่วัยชราความสุขไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกดีๆที่ลอยอยู่บนพื้นผิวเท่านั้น มันเป็นหลักฐานของชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายการเข้าใจจิตวิทยาของความสุข ในวัยชราไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกดีๆชั่วคราว แต่เป็นเส้นทางที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง และยั่งยืนมากขึ้น เมื่อเราย้อนมองดูชีวิตที่ผ่านมาความสุขในวัยชรามักถูกมองข้ามไปมากกว่าในช่วงวัยหนุ่มสาว หรือวัยกลางคนแต่ความจริงแล้ว ตอนนี้คือเวลาที่สำคัญที่สุดที่เราจะได้สร้างความสุขที่ลึกซึ้งและเต็มเปี่ยม ด้วยการใช้ประสบการณ์ความรู้สึก และความเข้าใจในตัวเองสิ่งแรกที่น่าสนใจก็คือวัยชราสอนให้เราเห็นคุณค่าของความเรียบง่ายความสุขจากสิ่งเล็กๆที่ไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบยกตัวอย่างเช่น การได้อยู่กับคนที่เรารักการได้สัมผัสธรรมชาติ หรือแม้แต่การได้หยุดพักและปล่อยวางความเครียด ในชีวิตการเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเอง และสิ่งรอบข้างเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เรามีความสุขอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้ จิตวิทยาแสดงให้เห็นว่าความสุขในวัยชรามีความสัมพันธ์กับความรู้สึกของการเป็นที่ยอมรับและการมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนกับการมีร่มใบร่มไว้ปกป้องเราจากความเศร้าและความเหงา ความจริงก็คือยิ่งเราเปิดใจและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับผู้อื่น เราจะยิ่งรู้สึกว่าชีวิตนี้มีคุณค่าแม้จะเป็นช่วงที่ใช้เวลาความล้มเหลวและความสูญเสียก็ตามการให้ความสำคัญกับปัจจุบัน และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตก็เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจสงบ และมีความสุขมากขึ้นในวัยชรา นอกจากนี้การแสวงหาความสุขในวัยชรายังเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ การออกกำลังกายเบาๆ เช่นการเดินเล่นในธรรมชาติ หรือฝึกสมาธิล้วนแล้วแต่ช่วยปลุกพลังและเสริมสร้างความสุขให้แข็งแกร่งขึ้น การดูแลตัวเอง และให้คุณค่ากับสุขภาพเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อร่างกาย แต่ยังส่งเสริมจิตใจให้รู้สึกดี และมีคุณค่าในตัวเองอีกด้วย สุดท้ายนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมองชีวิตในวัยชราเป็นโอกาสแทนที่จะเป็นจุดจบโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งที่รัก หรือแม้แต่สะสมความเมตตาและความสุขในใจของเราเองให้เติบโตในที่สุดแล้วความสุขในวัยชราก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยมานอเป็นผลของการเรียนรู้รักตัวเองใช้ชีวิตให้เต็มที่และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอเพราะเมื่อเราทำเช่นนั้นชีวิตในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราก็จะกลายเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมายที่สุด ในทุกช่วงเวลานี้จงจำไว้ว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มาจากภายในใจของเราเองความสุขในวัยชรา จึงเป็นเส้นทางที่เราได้สร้างขึ้นด้วยหัวใจของเราเอง และการเข้าใจจิตวิทยาของความสุขในวัยชรานั้น อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายความสุข และความสงบสุขในใจอย่างแท้จริง ในชีวิตประจำวันของเราหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้ความสุขและความสำเร็จเป็นจริงได้ง่ายขึ้นคือการสร้างนิสัยเชิงบวก ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเราเข้าใจและฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การมองโลกในแง่ดีเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้เหมือนกับการเรียนรู้ทักษะอื่นๆ จิตใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความสามารถในการมองเห็นด้านดี ทำให้เรามีแรงจูงใจในการเดินหน้าต่อไป แม้ว่าจะเจออุปสรรคหรือความล้มเหลว แต่ถ้าเรามีมุมมองบวกเราจะสามารถเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ได้เสมอ หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าการมองโลกในแง่ดีคือการปิดหูปิดตาไม่ให้เห็นปัญหาแต่นั่นไม่ใช่เรื่องจริง เลยการมองโลกในแง่ดีคือความสามารถในการเห็นและยอมรับความจริงแต่เลือกที่จะมองหาทางออกหรือแสงในความมืดมากกว่าปล่อยให้ความรู้สึกเชิงบวกค่อยๆกลายเป็นธรรมชาติอยู่ภายในใจเราทำให้การตัดสินใจการแก้ปัญหาหรือแม้แต่การรับมือกับความเครียดง่ายขึ้น และใช่ว่าจะต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบถึงจะเริ่มสร้างนิสัยนี้เราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการสังเกตว่าความคิดของเรามักไปในทิศทางไหนแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนความคิดนั้น ให้เป็นเชิงบวกมากขึ้น ลักษณะของคนที่มีนิสัยเชิงบวกคือเขาจะมองหาสิ่งดีๆ ในทุกสถานการณ์เวลาที่เจอความล้มเหลวเขาจะถามตัวเองเสมอว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างแทนที่จะปล่อยให้ความรู้สึกผิดหวังมาครอบงำการฝึกจิตใจให้มีทัศนคติเชิงบวกก็เหมือนการออกกำลังกายสมองอย่างหนึ่งถ้าฝึกอย่างต่อเนื่องจะกลายเป็นความเคยชินทำให้การมองโลกในแง่ดีกลายเป็นความเป็นธรรมชาติภายในจิตใจขององค์เราเรื่องง่ายๆเช่นการจดบันทึกสิ่งที่ดีในแต่ละวันหรือการอ่านคำคมเพื่อสร้างแรงจูงใจก็เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้เราปรับมุมมองและปลูกฝังความรู้สึกดัก นี้ให้ดำรงอยู่ในใจ ความจริงแล้วการสร้างนิสัยเชิงบวกไม่ได้หมายความว่า เราต้องปฏิเสธความรู้สึกไม่ดีไปเสียทั้งหมดทุกคนเจอความผิดหวังความกลัวหรือความเครียดได้เป็นเรื่องปกติการรับรู้และยอมรับความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเรื่องสำคัญแต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างคือเราจะเลือกจุดโฟกัสอย่างไรถ้าเราเน้นที่ความหวังและโอกาสก็จะช่วยให้สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่มืดมนไปได้ง่ายขึ้นยิ่งเราเติมเต็มใจด้วยความรู้สึกดีๆก็จะกลายเป็นพลังบวกที่ส่งต่อไปยังรอบตัวเราคนรอบข้างก็จะรู้สึกถึงพลังนี้และสามารถได้รับพลังบวกจากเราด้วย ความจริงก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือความคิดในระยะยาวมันต้องใช้เวลาและความพยายามค่อยๆฝึกฝนทีละน้อยเช่นการเริ่มต้นด้วยการยิ้มให้กับตัวเองในกระจกทุกเช้าหรือแค่พยายามเน้นจุดดีในคนรอบข้างแค่สิ่งเล็กๆนี้ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากในชีวิตของเราการที่เราเป็นคนที่มองหาแง่ดีอยู่เสมอเป็นการลงทุนในใจของเราเองซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเราในระยะยาวทั้งยังช่วยสร้างความสุขและความสมดุลให้กับชีวิตอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้จงเชื่อเถอะว่าทุกคนสามารถพัฒนานิสัยเชิงบวกได้ไม่ว่าสถานการณ์จะยากแค่ไหน ถ้าเราเปิดใจและลงมือทำอย่างเต็มที่ความสุข และความสำเร็จจะค่อยๆเข้าหาเรามากขึ้นทีละนิดทีละนิดจนกลายเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตแล้ว คุณจะพบว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและพลังบวกนั้น ไม่ใช่เรื่องฝันอีกต่อไปแต่เป็นความจริงที่รอคุณได้ สัมผัสและสร้างขึ้นด้วยตัวเองยิ้มเข้าไว้แล้ว ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่คาดฝันแน่นอน